สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ มาอัปเดตตัวหมอบูนะครับ ตอนนี้เลเวล 120 กำลังจะเปลี่ยนเซียน 2 นะครับ โอเค ทีนี้เงื่อนไขแรกก็คือเลเวล 120 ถูกไหม เงื่อนไขที่ 2 ก็คืออัพปราณ ให้หมด อัพปราณให้หมด เดี๋ยวนะผมดูก่อน อัพเลื่อนแล้วกัน โอเค เงื่อนไขที่ 2 เรียบร้อย อัพปราณให้หมด ส่วนเงื่อนไขที่ 3 ก็คือค่าพิชิต 5 ล้าน อันนี้ผมมี 18 ล้านก็โอเคผ่าน เงื่อนไขที่ 4 ก็คือเงิน 200 ล้าน อันนี้ผมมีอยู่ 1,400 เงื่อนไขที่ 5 ก็คือค่าพิชิต เอ้ย ไม่ใช่ค่าพิชิต พูดผิด หินวิทยายุทธ 50 เม็ดนะ โอเค ครบ 5 เงื่อนไข เราก็มาที่ป่าใต้ แล้วก็มาคุยกับแม่นางกิ่งท้อ โอเค รับ quest แล้วก็ ส่ง quest โอเค เรียบร้อย เปลี่ยนง่ายๆเลย เราถ้ามีครบ 5 เงื่อนไขเราก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ เนี่ยเงิน 200 ล้าน หินยุทธอีก 50 ค่าพิชิตอีก 5 ล้าน โอเค ก็ประมาณนี้ อันนี้มาอัปเดตสั้นๆนะครับ ซึ่ง อันนี้เดี๋ยวเปลี่ยน ผมเปลี่ยนชุดก่อน อันนี้เดี๋ยวเอาไปขาย แต่พัด 120 เนี่ยผมยังหาไม่ได้นะครับ มีแค่เสื้อ แล้วรู้สึกจะมี อ้อมีเซตด้วย เดี๋ยวผมต้องไปเปลี่ยนเซต มีเซต 120 แล้วนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเอาไปขาย ก็ประมาณนี้ แหวน มีเป็นแหวนทลายอ่ะ เดี๋ยวใส่แหวนนี้ไปก่อน โอเค ก็ประมาณนี้ครับ วันนี้มาอัปเดตเฉยๆ เดี๋ยว ผมดูค่าพิชิตสิ ค่าพิชิตเหลือ 13 ล้านเหรอ อ๋อ เดี๋ยวผมต้องไปหา skill ด้วยนี่ ต้องเปิด skill ด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องไปหา skill เซียน2หมอจากแนว 07 ก่อน นะครับ ใช่ ต้องไปหาก่อน โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวคลิปหน้าน่าจะเป็นครบ 1 เดือน 30 วัน เดี๋ยวจะมาอัปเดตว่า 30 วันเนี่ยได้ประมาณเวลเท่าไหร่นะครับ อันนี้เปลี่ยนเซียน220 ก็ใช้เวลาไป 21 วันนะครับ ถือว่าไม่ได้เร็วมากนะครับ ก็ กลางๆ ไม่ได้เร็วมาก ก็ปล่อยไปเรื่อยๆ ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมาย โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมอ้อเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึง ปลาน อันนี้ปลานตอน ถึง120อะผมอัพประมาณนี้นะ สำหรับสายหมอบู ใครจะอัพตามก็ได้ หรือจะไม่ตามก็ได้นะครับ อย่างอันนี้ผมจะอัพไป1 1ไอที่10นี่คืออัพไป1นะครับ อันนี้ก็อัพไป1เพราะว่ามันจะได้ปานจากพวกหูอะไรด้วย มันก็จะเด้งขึ้นมา เดี๋ยวต่อไป ตัวปลานเนี่ยปลา120เนี่ยสายบูไม่ต้องเปิดนะครับ แต่ถ้าเป็นสายฮิวเนี่ยจำเป็น รู้สึกจะอันละ6,000 M มั้ง ถ้าจำไม่ผิดตอนนี้ประมาณ 6,000 M ถ้าถูกหน่อยก็ประมาณ 5,500 แต่ต้องเดินหาหน่อย ราคากลางๆน่าจะประมาณ 6,000 M แต่ว่าสายหมอบูเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ เพราะอันนี้มันเป็นปราณที่ support สาย heal ก็คือมีโอกาสฟื้นฟู heal เพิ่มขึ้น2เท่านะครับ ถ้าสาย heal เนี่ยบังคับเลยบังคับว่าต้องหามาเปิด แต่ถ้าสายบูไม่ต้องเปิดนะครับ เปลืองเพราะว่ามัน ราคาค่อนข้างสูง ก็ไม่ต้องเปิดแล้วก็ข้ามไป เพราะฉะนั้นถ้าเป็นสายบู ผมจะมาอัพอันนี้ต่อ อัพเลือดต่อให้เต็มนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนเซียน3นะครับ เพราะเซียน3เนี่ยมันจำเป็นละไอ้ปานเนี่ยจำเป็นมากสำหรับสายบูก็คือ เพิ่มประสิทธิภาพของอสรพิษเมคา เพิ่มประสิทธิภาพของเซียนไอ้ skill เนี่ย ใช่ให้มันเพิ่มขึ้นอีก 100% ซึ่งถือว่าเยอะมาก เดี๋ยวเซียน3หมอบูจะโหด ตอนเซียน2เนี่ยยังไม่เท่าไหร่เซียน2เนี่ยธรรมดา เดี๋ยวหลังเซียน3เซียน4ขึ้นไปเนี่ยหมอบูจะเริ่มโหดแล้ว โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยว ไว้เจอกันอีกทีเมื่อครบ1เดือนนะครับ30วัน โอเคครับผม สวัสดีครับเดี๋ยวไว้เจอกันโอกาสหน้า